สวัสดีครับ วันนี้พบกับคณิตศาสตร์ style ไทบ้านนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเซตกันนะครับ สำหรับเรื่องเซตนะครับจะมีอยู่ 3 ข้อ 3 หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ก็คือหัวข้อที่ 1 subset และ power set หัวข้อที่ 2 แผนภาพเวนออยเลอร์และการดำเนินการของเซต หัวข้อที่ 3 หัวข้อสุดท้ายโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเซตนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับไปเริ่มกันเลยIntroduction นะครับในส่วนนี้จะกล่าวถึงว่า เซตมันคืออะไรกันแน่นะครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ลุงป้าน้าอานะครับผู้เฒ่าผู้โอนะครับก็ว่าไปนะครับผม เซตนะครับในทางคณิตศาสตร์นะครับ ในทางคณิตศาสตร์จะไม่ได้นิยามความหมายนะครับ ก็คือเซตในทางคณิตศาสตร์จะไม่ได้มีความหมาย แต่ เมื่อพูดถึงเซตนักคณิตศาสตร์จะเข้าใจตรงกันว่าคือกลุ่มของสิ่งต่างๆนะครับผม ตัวอย่างเช่นเซตของชื่อวันทั้ง 7 เซตของจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วมีค่า น้อยกว่า 7 เซตของจำนวนเฉพาะที่บวก เซตของจำนวนเฉพาะบวกที่หาร 360 ลงตัว และอื่นๆนะครับที่เป็นลักษณะของกลุ่มของสิ่งต่างๆสิ่งที่อยู่ภายในแต่ละเซตนะครับจะเรียกว่าสมาชิก element หรือ member นะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมารู้กันว่าการเขียนเซตนี่ เขียนแบบไหนนะครับผม ต่อไป การเขียนเซตนะครับ การเขียนเซตสิ่งต่างๆ มากมายในรอบตัวเราครับก็ต้องมีชื่อของมันนะครับผมชื่อของมัน ชื่อของมันนะครับ ไม่ใช่ชื่อของพืชผลไม้นะครับ ก็ชื่อของเซตนะครับผมเซตต่างๆนะครับผมจะ ตั้งชื่อด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวอย่างเช่น A ใหญ่ B ใหญ่นะครับผม A ใหญ่ B ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่นะครับผม และเขียนสัญลักษณ์นะครับแทนเซต ด้วยวงเล็บปีกา ก็คือสมาชิกของเซต จะอยู่ภายใต้เครื่องหมายปีกา และมีเครื่องหมายจุลภาคอยู่ระหว่างแต่ละสมาชิก เป็นยังไงรู้สึกงงๆทีนี้เราก็มาลองเขียน เซตดู บางคนบอกว่าเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่แค่นี้เหรอ ถ้าใครไม่พอใจนะครับผม ใครไม่พอใจเอากอไก่ใหญ่ๆก็ได้ครับ ขอไข่ใหญ่ๆก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่เอาที่ผู้เรียนสบายใจนะครับผม ต่อไปเรามาลองเขียนเซตเซต A เซต A เซต A แทนเซตของชื่อวันทั้ง 7ปึ๊บ วันทั้ง 7 มีกี่วันวันทั้ง 7 ก็มี 7 วันเนาะ มีวันอะไรบ้าง วันอาทิตย์ ปึ๊บวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ครบ 7 วันแล้ว ปึ๊บ บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวเฮ้ย ต้องเขียนได้แบบเดียวเหรอ ในทางเซตนะครับก็คือ เซต ที่มีสมาชิกทุกตัวเหมือนกัน มีจำนวนสมาชิกเท่ากันนะครับ จะเขียนสลับกันยังไงก็ได้นะครับผม เซตนั้นจะเท่ากันเสมอ คุณจะเอาวันจันทร์มาก่อนวันอาทิตย์ก็ได้ อังคาร พุธ อาทิตย์ จันทร์ พฤหัส เสาร์ ศุกร์ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเซตที่มีจำนวนสมาชิกเท่ากัน มีสมาชิกเหมือนกัน จะถือว่าเซตนั้นเป็นเซตเดียวกัน อาจจะเขียนสลับกันก็ได้ พอถึงจุดนี้ตามคณิตศาสตร์ style ไทบ้านของเรา ก็จะมีคำถามมาปึ๊บวันใน 7 วันนี้วันไหนสนุกที่สุด คนอีสานรู้แน่นอนเลยครับ ถ้าใครมีเพื่อนคนอีสานครับฝากถามด้วยนะครับผม วันไหนใน 7 วันนี้สนุกที่สุด โอเค ต่อไปทิ้งไว้เป็นปริศนา เซต B ต่อไป เซต B เซต B แทนเซตของจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วมีค่าน้อยกว่า 7จำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วมีค่าน้อยกว่า 7จำนวนเต็ม เฮ้ยจำนวนเต็มมีอะไรบ้างวะจำนวนเต็มก็มีเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์เพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่ยกกำลังสองแล้วมีค่าน้อยกว่า 7 มี 0จำนวนแรก 0ยกกำลังสองได้ 0 1ยกกำลังสองได้ 1 2ยกกำลังสองได้ 4 ลบ 1ยกกำลังสองได้ 1 ลบ 2ยกกำลังสองได้ 4ปิดหมดแล้ว ต่อไป เซต C C แทนเซตของจำนวนเฉพาะบวกที่หาร 360 ลงตัว โอ้แม่เจ้า ปฏิโท จะหายังไงล่ะบัดทีนี้ ตามธรรมดาตามสไตล์กองแก๊งเด็กน้อยวัยรุ่นนะครับผมก็จะนับไปเลย อะไรหาร 360 ลงตัวบ้างนับไป 1 2 3 4 5 ได้ไหม 5 น่าจะได้ 5 6 9ก็ว่ากันไปปึ๊บโอ้โหเผื่อจะไล่ไปถึง 360 ตายกันพอดี แถวบ้านเรียกว่ายางจนทางเป็นโศกกับบ่ฮอด ทีนี้ จะทำยังไงที่จะให้ได้คำตอบได้อย่างรวดเร็ว ทีนี้เราก็มาลองดูปึ๊บ เราเรียนส่วนนี้ ปกติแล้วที่เราเรียนมาตอนม.2 เรารู้ว่าการแยกตัวประกอบเป็นยังไง การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนจำนวนเต็มบวกให้อยู่ในรูปของผลคูณของจำนวนเฉพาะ นั่นคืออะไร นั่นคือว่า จำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบที่ได้จากการแยกตัวประกอบนั้น สามารถหารจำนวนเต็มบวกนั้นลงตัว ตัวอย่างเช่น สมมติพี่มี 20พี่มี 20 20 แยกตัวประกอบได้เป็น2คูณ2คูณ5 2คูณ2คูณ5มีจำนวนเฉพาะเป็น 2 กับ5 2 กับ5ผู้ลางคนนะครับ ผู้ลางคน หรือคนบางคนนะครับผม จำนวนเฉพาะคืออะไรวะ จำนวนเฉพาะ นิยามของจำนวนเฉพาะบอกว่าจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่ มี จำนวนที่หาร มันลงตัว 2 ตัวคือ 1 กับตัวมันเอง ตัวอย่างเช่น 2 ใช่ไหม ตรงไหนดี ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บสี่เหลี่ยมน้อยๆของเรา 2ปึ๊บ2จำนวนที่หาร 2 ลงตัวได้มี 1 กับตัวมันเองแค่ 2 ตัว 5 ทีนี้ 5 5 ก็มีแค่ 1 กับ 5 เห็นไหมนี่มีอยู่ 2 ตัว ก็คือ ตามภาษาคณิตศาสตร์ก็คือมีตัวประกอบ 2 ตัวนั่นแหละก็คือ 1 และตัวมันเอง อย่างทีนี้คำถามคือเกิดคำถามนี้มากมาย 1 ใช่จำนวนเฉพาะไหม1ใช่จำนวนเฉพาะวะ1ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะครับ เพราะว่า 1 มีตัวประกอบ แค่ 1 ตัว เพราะฉะนั้น 1 จึงไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเอง เราอ้างอิงจากนิยามจำนวนเฉพาะนะครับผม ได้แล้วเราต่อของเรา เราก็จะได้ว่า 2 ตัวนี้หาร 20 ลงตัว แล้วก็ 5 ตัวนี้หาร 20 ลงตัว ดังนั้นจำนวนเฉพาะที่หาร 20 ลงตัว ก็คือ 2 กับ 5ได้แล้ว ก็คือ หาตัวประกอบของมันนั่นเอง เซต C คือเซตของจำนวนเฉพาะบวกที่หาร 360 ได้ลงตัว ดังนั้นเราก็มาแยกตัวประกอบกัน 360 เราแยกตัวประกอบได้เป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ไปแยกเองนะครับผม เดี๋ยวจะลองแยกแบบ professional ดูนะครับผม มีความไทยบ้านนะครับผม2คูณ2ได้ 4 4 4คูณ9 36 36คูณ2คูณ5เป็น360พอดี เขียนว่าทุกจำนวนนี้เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดเลย เราได้แล้ว ดังนั้นจำนวนเฉพาะที่หาร360ได้ ลงตัวคือ 2 3 แล้วก็5แล้วก็เอาไปเขียน 2 3 5 ปิดฟึบฟับเนี่ย ต่อไป เซต D เซต D เซต D แทนเซตของจำนวนเฉพาะบวกที่น้อยกว่า7จำนวนเฉพาะบวกก็เริ่มจาก2 3 5เหมือนกัน ต่อไปเซต E แทนเซตของจำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง3ถึง33เอ้าเซต E ทีนี้3ถึง33อยู่ระหว่างคำว่าอยู่ระหว่างแสดงว่า อีนาง3กับอีนาง33นะเป็นเสาเอาแค่ที่อยู่ระหว่าง ก็เริ่มจาก4 5 6ทีนี้ในการเขียนเซตอย่างนี้ก็คือเขียนเซตที่มีจำนวนสมาชิกมากๆเราจะไปเขียนหมดไหม เราก็ไม่ต้องไปเขียนหมด ในการเขียนก็คือเขียนให้ เห็นความสัมพันธ์ ตัวอย่างเช่นอันนี้ ความสัมพันธ์ของมันก็คือเพิ่มทีละ1ไปเรื่อย4 5 6 6 7 8 9เขียนว่าเพิ่มทีละ1ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเขียนหมดเราก็จะใช้เครื่องหมาย จุดจุดจุดแล้วก็32เลยก็คือเซตที่จะใช้เครื่องหมายจุดจุดจุดแทนนี้คือเราต้องรู้ความสัมพันธ์ของ แต่ละสมาชิกในเซตนั้นๆหรือแบบรูปหรือ pattern ว่ามีความ world class standard school มาก สำหรับตรงนี้ ตรงนี้เซต A เซต B เซต C เซต D และเซต E นี้ก็คือการเขียน เซตในลักษณะอย่างนี้เราจะเรียกว่าการเขียนเซตในลักษณะของการแจกแจงสมาชิก แจกแจงสมาชิก โอเคไหมครับโอเคต่อไปเลย ต่อไปเซตที่หาจำนวนสมาชิกได้เรียกว่าเซตจำกัด finite set ก็คือ เซตใดๆก็ช่างที่เราสามารถ บอกได้ว่าจำนวนสมาชิกของเซตนั้นมีเท่าไหร่เราจะเรียกเซตเหล่านั้นว่าเซตจำกัดทันที เซตจำกัดทันที ตัวอย่างเช่น จำนวนสมาชิกของ A จำนวนสมาชิกของ A เราจะใช้สัญลักษณ์อย่างนี้ก็คือ NA แทนจำนวนสมาชิกของ A จากตัวอย่างเมื่อกี้ NA ปึ๊บNA ก็คือจำนวนสมาชิกของ A ก็คืออะไร วันทั้ง7ก็คือมี7ตัว ต่อไป NB มีกี่ตัว 1 2 3 4 5มี 5 ตัวปึ๊บ ต่อไป NC มีกี่ตัวCD มี 3 ตัว โอเคNC มี 3 ตัว ND มี 3 ตัว ปึ๊บ ต่อไป NE มีเท่าไหร่NE เฮ้ย มีเท่าไหร่วะ NE นับดีไหม นับนิ้วใหญ่เลย มีนิ้วเท้าครบไหม นิ้วเท้าครบเนาะโอ้มี 10 นิ้ว ตายแล้ว ทีนี้เรามาดูปึ๊บ ถ้าเราเอา 33 ลบ 3 33 ลบ 3 ก็คือเราจะได้สมาชิกตั้งแต่ 4 เราจะได้จำนวนสมาชิกตั้งแต่ 4 จนถึง 33 นี้คือ 30 ตัว แต่ว่าเซต E เราเอา 33 ไหม ไม่เอา ดังนั้นก็ต้องลบออกอีก 1 มันจึงเหลือ 29 ตัว โอเคไหมโอเค ดังนั้น NA มี 29 ตัว ว้าว อย่างรวดเร็วมากเลยเรื่องเซต เซต ต่อไป เซตว่าง อันนี้ เซตว่างว่างว่าง เซตว่าง null set หรือ empty set ใช้สัญลักษณ์ก็ใช้สัญลักษณ์เป็น ปีกาไม่มีสมาชิกหรือเป็นอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ เซตว่าง เซตว่างคืออะไร เซตว่างคือเซตที่ไม่มีจำนวนสมาชิก เมื่อมันไม่มีจำนวนสมาชิก ดังนั้นจำนวนสมาชิกของ เซตว่าง คือเท่าไหร่ คือ 0 นั่นเอง คือ 0 โอเคไหมครับ โอเค คำถามคือเซตว่าง เป็นเซตจำกัดไหม ทีนี้เราก็ไปดูก่อน เขาบอกว่าเซตที่หาจำนวนสมาชิกได้เรียกว่าเซตจำกัด ดังนั้นเซตว่างเราหาจำนวนสมาชิกได้ไหม ได้คือมี0ตัว ดังนั้นเซตว่างจึงเป็นเซตจำกัดนั่นเอง ต่อไปอย่างรวดเร็วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ต่อไปเซตที่จำนวนสมาชิกมากจนหาค่าไม่ได้ เราจะเรียกว่าเซตอนันต์ infinite set infinite set เซตอนันต์นี้ก็คือเราไม่สามารถนับได้ตัวอย่างเช่นเซตของจำนวนนับ จำนวนนับเซตของจำนวนนับ ก็คือ นับไปเลย 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด เซตของจำนวนเต็ม จำนวนเต็มก็มีเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์เนาะ ก็มาจากทางลบก่อน ลบ2ลบ1 0 1 2แล้วก็ไปทางบวก ปึ๊บ อันนี้เรียกว่า เซตอนันต์เซตอนันต์ ทีนี้จากการสังเกตเราพบว่าจำนวนนับก็คือเพิ่มทีละ1ใช่ไหม จำนวนเต็มก็เหมือนเพิ่มทีละ1แล้วก็ลดทีละ1แล้วแต่ ทีนี้การเขียนในลักษณะนี้เราสามารถใช้ สัญลักษณ์นี้ก็คือเป็นจุดๆๆได้เพราะว่ามันมีแบบรูปที่แน่นอนนั่นเองก็คือตลอดทางนี้เป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยก็คือเราก็ใช้สัญลักษณ์นี้ ได้เลย และการเขียนเซตในลักษณะนี้เราก็เรียกว่าการเขียนแบบแจกแจงสมาชิก อีกแบบหนึ่งก็คือ ตัวอย่างเช่น เซต G นี่ เซต G เซต G แทนเซตของจำนวนใดๆที่อยู่ระหว่าง0กับ1คำว่าจำนวนใดๆก็คือ0ถึง1ใช่ไหมก็เริ่มจาก 0.01 0.001 0.001 0.0000001 ก็คือเราไม่สามารถหาความสัมพันธ์ได้เลยเพราะฉะนั้นเราจะใช้จุดๆนี้ได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นการเขียนเซตในลักษณะนี้เราจะเรียกว่าการเขียนเซตใน ลักษณะของเงื่อนไขนั่นเองเงื่อนไข ทีนี้เรามาดูว่าเราจะเขียนยังไงปึ๊บเงื่อนไขปึ๊บ วงเล็บปีกาเปิดขึ้นมา อาจจะใช้เป็นตัวแปรอะไรก็ได้นะครับตรงนี้แต่ ผมจะใช้ x ก็เป็น x โดยที่อันนี้จะอ่านว่าที่ซึ่งหรือโดยที่ก็ได้x โดยที่ x x โดยที่ x แป๊บหนึ่ง ลบก่อนต้องเว้นไว้สักนิดหนึ่ง ปึ๊บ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  แป๊บหนึ่งนะครับ x โดยที่x ตรงนี้ น้อยกว่า1แต่มากกว่า0จบแค่นี้ ง่ายไหม ง่ายอันนี้คือลักษณะ เป็น บอกเงื่อนไข นั่นเอง โอเค จบไปแล้วเซต ทีนี้มาดูลักษณะอีกอย่างหนึ่งของเซตก็คือ เรียกว่าเอกภพสัมพัทธ์หรือ เซต U นั่นเอง เซต U เซต U ก็คือในเรื่องนี้ก็คือเขาจะบอกสิ่งที่สนใจมาก่อนก็คือเอกภพสัมพัทธ์นั่นเอง ก็คือว่า ในโจทย์ข้อนี้เราสนใจแค่ไหนสมมุติในโจทย์ข้อนี้เราสนใจแค่เอกภพสัมพัทธ์ เป็นจำนวนนับก็คือเซตของ1 2 3 ไปเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้คืออยู่สิ่งเราสนใจคำถามสมมติข้อ1มาข้อ1เซตของ จำนวนที่ เป็นเซต A ก็แล้วกันเซต A เป็นเซตที่ น้อยกว่า 5 อย่างนี้ น้อยกว่า 5 ปุ๊บ เราจะตอบ 4.5 ได้ไหม 4.2 ได้ไหมเราตอบไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอกภพสัมพัทธ์เราอยู่ใน จำนวนนับเพราะฉะนั้นตอบก็ต้องตอบเป็น A น้อยมันน้อยกว่า 5 ใช่ไหม4 3 2 1 หมดยังหมดแล้วเพราะว่า เป็นจำนวนนับ ก็คือห้ามตอบนอกเหนือจากเอกภพสัมพัทธ์เป็นอันขาด ถ้ามีเอกภพสัมพัทธ์มา โอเคไหมเอกภพสัมพัทธ์ โอเคก็คือ เหมือนในนี้เลยก็คือปึ๊บสมาชิกของเซตทุกเซต จะต้องอยู่ใน U ทั้งหมดและจะไม่สนใจสิ่งที่อยู่ภายนอก U โอเคไหม โอเค <laughs> ต่อเลยปึ๊บ ทีนี้การนับสมาชิก การนับสมาชิก อันนี้สำคัญอย่างมากด้วย สำคัญอย่างมากสำคัญอย่างมาก ลบแป๊บหนึ่ง ทำไมลบไม่ได้ฟะ การนับสมาชิกอันนี้ ก็คือคัดหลักหลักๆมาเลยมีอยู่2หลัก สมาชิกตัวเดียวกันและซ้ำกันให้นับ นับเป็นให้นับเป็นโอ้ให้นับเป็นให้นับเป็นโอ้ซ้ำกันมากมายเหลือเกิน ก็คือสมาชิกที่มันเป็นไง ตัวเดียวกันหรือซ้ำกันเราจะนับเป็น1ตัว นับเป็น1ตัวยังไงตัวอย่างเช่นเซต A มา ปึ๊บ มี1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 มี2มี2มี3มี3มี5คำถาม สมาชิกของ A มีกี่ตัว มีกี่ตัว เราก็นับไป 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9ว้าวตอบอย่างรวดเร็วอย่างมั่นใจ 9 ตัวงามๆ ตอบไปอย่างนี้ ครูที่โรงเรียนก็จะบอกว่า 0ซะโอ้โหไม่ใช่90นะผิดนี่0โอ้โห0แล้วนับยังไงถึงจะถูกต้อง ทีนี้ นับ เราจะนับอย่างนี้ นับอย่างนี้ ตัวที่ซ้ำกันนับเป็น1ตัว1ซ้ำกันกี่ตัว1 2 3 4นับเป็น1ตัวเดียว โอ้ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ นับเป็น 1 ตัว 2 ซ้ำกัน 2 ตัว ก็นับเป็น 1 ตัว 3 ซ้ำกัน 2 ตัว นับเป็น 1 ตัว แล้วก็ 5 อีก 1 ตัว รวมๆแล้วมีเสน่ห์ไม่ใช่นะครับผม รวมๆแล้ว มีกี่ตัว 4 ตัวนั่นเอง 4 ตัว ข้อ 2 การนับสมาชิกนับตามเครื่องหมาย จุลภาคของเซตนั้นๆ เป็นยังไง มันจะมีเซตในแบบว่าสมมุติมีเป็นเซต B ก็แล้วกัน มีปุ๊บมาลักษณะ โอ้โห มาอย่างรวดเร็ว เซตว่าง อันนี้ก็เซตว่าง เซตของ 1 2 เซตของ 1 1 2 เซตของ 2 1อย่างนี้ มาอย่างนี้ โอ้โห ข้าพเจ้าก็งงแตกเลย ว่ามันมีกี่ตัวกันเนี่ย ผู้ลังคนหรือคนบางคนนะครับผม นับไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอ้โห ตอบอย่างรวดเร็วมั่นใจ 9 ตัว ต่อไป 9 ตัวก็ผิดสิครับผม ทีนี้เวลานับยังไง เปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่ง เอาเป็นสีน้ำเงิน 2 ตัวนี้ตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกัน นับกันเป็น 1 1 ตัวแล้วอันนี้ เซตนี้ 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 เป็นเซตเดียวกันไหม รู้เลยปุ๊บ เซตนี้ กับอีนางเซตนี้ เป็นเซตเดียวกัน เพราะว่าเป็นไง เซตที่มันเท่ากัน ก็คือถือว่าเป็นสมาชิกตัวเดียวกัน ก็คือมันเหมือนกัน มันจะสลับยังไงก็แล้วแต่ ถ้า มันมีแค่สมาชิก เหมือนกัน และจำนวนสมาชิกเท่ากัน เราถือว่าเซตนั้นเท่ากัน เมื่อมันเท่ากันปุ๊บ ในเซตนี้ถือว่า 2 อันนี้นับเป็น 1 ตัว ทีนี้มาดูตรงนี้ เหมือนข้อ 1 ซ้ำกันใช่ไหม นับเป็น 1 อันนี้ก็เสมือนว่าเป็นเซตของ 1 กับ 2 เพราะนั้น 3 เซตนี้เป็นเซตเดียวกัน ก็นับเป็น 1 ตัวเหมือนกัน ดังนั้น NB ของเรา หรือจำนวนสมาชิกของ B ของเรา มีสมาชิกอยู่ 2 ตัวนั่นเอง ว้าว 2 ตัว นี่คือการนับสมาชิกนะฮะตั้งสติลูก สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหานะครับผม หมดหรือยัง ปึ๊บ หมดแล้วนะครับผม หมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็เป็นคลิป introduction ของเรื่อง เซตนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอาผู้เฒ่าผู้โอนะครับ ที่รับชมนะครับ ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมขอปิดท้ายด้วย เขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่าประโยค3บรรทัดนะผมประโยค3บรรทัด3บรรทัดนี้สำคัญยังไง สิ่งที่ชอบพูดถึงสิ่งที่ชอบก่อนหรือสิ่งที่อยากทำปึ๊บอยู่ม.4 ม.5 ม.6 กันแล้ว รู้ สิ่งที่อยากทำหรือยัง หรือสิ่งที่ชอบหรือยังว่า อยากทำอะไรชอบอะไร3บรรทัดนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้ น้องๆนะครับผมสามารถหาสิ่งที่ชอบได้ เขาบอกว่าสิ่งที่ชอบเป็นอะไรที่เรียบง่ายและเบาสบายเป็นสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกสนุกสนานจนลืมเวลาต่อให้ไม่มีเงินหรือไม่ได้รับความชื่นชมจากคนรอบข้างก็ไม่เป็นไรจาก หนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นนะครับผม โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับวันนี้คณิตศาสตร์ style ไทบ้านขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม